เรื่องนี้สอนอะไร อาตมาเรียกรถแท็กซี่คันหนึ่ง เพื่อให้ไปส่งที่วัดมหาธาตุ ตกลงจะจ่ายค่าโดยสาร 50 บาท อาตมานั่งข้างคู่กับคนขับ เมื่อรถแล่นไปพักหนึ่ง คนขับแท็กซี่ถามว่า ท่านบวชพระมานานแล้วหรือ อาตมาตอบว่า บวชมานานแล้ว เขาถามต่อ ท่านบวชแล้วมีความสุขดีหรือ ก็เรื่อยๆนะ อาตมาตอบแล้วถามกลับไปบ้างว่า คุณขับแท็กซี่มานานแล้วหรือ นานแล้วครับ ผมขับแท็กซี่มา 27 ปีแล้วครับ ขับแท็กซี่แล้วมีความสุขดีหรือ มีความสุขมากครับ ผมขับแท็กซี่แล้วผมดับทุกข์ได้ เขาตอบด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง ทำให้อาตมานึกถึงเรื่องสิทธัตถะที่พายเรือข้ามฟากขึ้นมาทันที คุณขับแท็กซี่ตลอดเวลาไม่เคยประกอบอาชีพอื่นเลยหรือ อาตมาถามต่อ เขาตอบว่า ผมเคยขับรถที่กระทรวงแห่งหนึ่ง แต่ผมอยู่ไม่ได้ ผมไม่ชอบระบบราชการที่เล่นพรรคเล่นพวกกันเหลือเกิน ทำราชการต้องมีเส้นมีสายครับ ค่าของคนไม่ได้อยู่ที่ผลของงาน ค่าของคนอยู่ที่ว่าเป็นคนของใคร ผมเบื่อหน่ายจึงออกไปเป็นพนักงานขับรถที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง แต่ผมก็อยู่ไม่ได้ ทำไมที่มหาวิทยาลัยนั้นมีแต่การเล่นพรรคเล่นพวกกันหรือ ไม่ใช่อย่างนั้น ผมขอถามหน่อย คนเราเรียนหนังสือไปเพื่ออะไร คนเรียนมากเป็นคนฉลาดมากขึ้นใช่ไหม ก็ควรจะเป็นเช่นนั้น คนเรียนมากฉลาดมากควรมีความสุขมากขึ้น ใช่หรือไม่ แต่ผมว่าไม่จริง ประสบการณ์ที่มหาวิทยาลัยแห่งนั้นสอนผมว่า คนเรียนมากฉลาดมากกลับทุกข์มากขึ้น พวกด็อกเตอร์ ครูบาอาจารย์ที่นั่นมีความทุกข์เหลือเกิน ตัวเองทุกข์คนเดียวไม่พอ ยังทำให้นิสิตนักศึกษาทุกข์ไปด้วย ที่เป็นเช่นนั้นแสดงว่าต้องมีอะไรผิดพลาดในระบบการศึกษาของชาติเป็นแน่ คุณเห็นว่าผิดพลาดอย่างไรอาตมาซักต่อ ผมว่าครูบาอาจารย์สอนผิด พวกเขาสอนให้คนมีความทุกข์ แทนที่จะสอนให้คนมีความสุข ผมเตือนพวกเขาให้เปลี่ยนวิธีสอนใหม่ เพื่อให้คนมีความสุข พวกเขาไม่เชื่อผม ผมจึงลาออกมาขับแท็กซี่เลยครับ คุณบอกพวกเขาว่าอย่างไร อักษรไทยมีพยัญชนะกี่ตัว เขาย้อนถาม 44 ตัว อาตมาตอบ ใน 44 ตัวท่านทราบไหมว่าอักษรตัวไหนดี และตัวไหนชั่ว ผมไปบอกพวกครูบาอาจารย์ให้สอนเด็กว่าอักษรตัวไหนเป็นอักษรดี และตัวใดเป็นอักษรชั่ว จะได้ไม่ทุกข์ พวกครูบาอาจารย์ไม่ฟังผม พวกเขาบอกว่าหนังสือไม่มีตัวดีตัวชั่ว มีแต่ตัวกลางๆ อาตมาถามเขาว่าอักษรอะไรเป็นตัวดี อะไรเป็นตัวชั่ว ตัวชั่วมี3ตัวคือ ลกล ตัวดีมี3ตัวคือ พหช ลกลหมายถึงอะไร เขาตอบว่าท่านเป็นพระไม่รู้เรื่องนี้ได้อย่างไร พระพุทธเจ้าสอนไว้ว่า ลกลก็คือโลภโกรธหลงนั่นไง มันชั่วไหมท่าน ใช่แล้ว โลภโกรธหลงเป็นอกุศลมูล หรือรากเหง้าของความชั่ว คุณเล่นย่ออย่างนี้ใครจะไปรู้ว่าแต่พอหอชอคืออะไรเป็นตัวดีจริงหรือเปล่า เขาตอบว่าเพื่อนที่ขับแท็กซี่ด้วยกันมีความทุกข์มาก เขา บ่นว่าค่าเช่าแพง รายได้ก็น้อย แต่ผมไม่ทุกข์ เพราะผมใช้พอพาน คือรู้จักพอ คนเราถ้ารู้จักพอจะมีสุขใช่ไหม อาตมาเห็นด้วยกับคำตอบของเขา เพราะพระพุทธเจ้าตรัสว่า สันตุฏฐีปะระมังทนัง ความรู้จักพอเป็นยอดทรัพย์ คนจนมีสองประเภทคือ คนจนเพราะไม่มีกับคนจนเพราะไม่พอ คนส่วนใหญ่จนเพราะไม่รู้จักคำว่าพอ ความไม่พอใจจนเป็นคนเข็นพอแล้ว เป็นเศรษฐีมหาศาล จนทั้งนอกทั้งในไม่ได้การ ต้องคิดอ่านแก้จนเป็นคนพอ คนที่มีความสุขในชีวิตต้องเป็นคนรู้จักพอ หมายถึงว่าพอใจในสิ่งที่มียินดีในสิ่งที่ทำ ใครไม่มีสิ่งที่ชอบก็ต้องชอบสิ่งที่ตนมี ภาษาฝรั่งว่า นกตัวเดียวในกำมือดีกว่านกสองตัวบนต้นไม้ คนไทยทุกวันนี้หลงอยู่ในวัตถุนิยม ได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอ อาตมาถามคนขับแท็กซี่ต่อไปว่าหอคืออะไร เขาตอบว่า หอคือรู้จักให้ ถ้าผู้โดยสารต่อราคากับผม ผมลดให้เขาบ้าง ถ้าผู้โดยสารขอให้ผมไปส่งต่ออีกนิด ผมก็ไปให้ ผมถือว่าผมให้บริการแก่ผู้โดยสาร ผู้โดยสารก็ให้ค่าโดยสารแก่ผม อาตมาเห็นด้วยกับเขา สังคมอยู่ได้เพราะมีการให้ และการรับ จิตที่คิดจะให้ดีกว่าจิตที่คิดจะเอา ในครอบครัวใดทุกคนคิดแต่จะเอา จะไม่มีใครได้ แต่ถ้าทุกคนคิดแต่จะให้ทุกคนจะได้ อาตมาถามต่อไปว่า แล้วชอคืออะไร ขณะนั้นรถแท็กซี่ที่ติดไฟแดงอยู่หน้าสุด ไฟเขียวส่งสัญญาณขึ้นแล้ว คนขับแท็กซี่ยังไม่ยอมออกรถ เพราะสนทนาธรรมเพลิน รถคันหลังจึงบีบแตรไล่ คนขับแท็กซี่จึงบอกว่าไฟเขียวเพิ่งขึ้น เขาบีบแตรไล่ผมแล้ว ไม่รู้จะรีบไปตายที่ไหน ผมโดนบีบแตรไล่ประจำ แต่ผมก็ไม่โกรธหรือหัวเสีย เพราะผมใช้ชอครับ หมายถึงอะไร ช่างเขาเถอะ ผมโดนบีบแตรไล่ ผมก็คิดว่าช่างเถอะ นั่นคือการปล่อยวางแบบหนึ่ง ทำให้สบายใจดี ใครชอบใครชังช่างเถิด ใครเชิดใครแช่งช่างเขา ใครเบื่อใครบ่นทนเอา ใจเราร่มเย็นเป็นพอ เมื่อแท็กซี่มาถึงวัดมหาธาตุ อาตมาจ่ายค่าแท็กซี่ไป60 บาท เพิ่มจากราคาที่ตกลงกันไว้10 บาท แต่เขารับเพียง50 บาท เมื่อถามว่าเพราะเหตุใด เขาตอบว่าผมไม่เอาหรอกครับ ผมรู้จักพอ แล้วเขาก็ขับรถต่อไปอย่างมีความสุข เพราะเขามีธรรมประจำใจ3ข้อเท่านั้นคือ รู้จักพอสันโดษ รู้จักให้ ทาน รู้จักปล่อยวางจาคะ คติธรรม วารธรรม พระพรหมบัณฑิต วัดประยุรวงศาวาส กรุงเทพมหานคร